พี่คนนี้ยังไงครับทุกคนดึงเชือกสีแดงได้ขนมดึงเชือกสีเหลืองแล้วโด โอ้ทุกคนเขากำลังเล่นเกมกันอยู่ทุกคนถ้าดึงเชือกสีของลูกโป่งแล้วน้ำมันจะแตกบนโอ้ทุกคนมันน่าสนุกมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นกับภรรยาแล้วก็พี่สะใภ้ผมนะครับทุกคนดาวันนี้ดินมีคลิปใหม่อีกแล้วดาดินบอกเลยว่าวันนี้นะฮะทุกคนผมไปดูคลิปคลิปมาเขาเล่นเกมกันทุกคนคือถ้าสมมติว่าเราห้อยเชือกใช่ไหมห้อยเชือกนี่ดินห้อยแล้วนะมาดูนี่เราห้อยเชือกใช่ไหมเอาลูกโป่งสีชมพูหรือสีฟ้านี่ก็ได้นะแล้วก็เราตั้งบนหัวใช่ไหมถ้าสมมติว่าดาดึงสีเดียวกับกับกับลูกโป่งนะดินจิ้มเข็มแตก
คลิปอะไร
คือดาเปียกแต่ถ้าดึงตรงตรงข้ามปุ๊บนี่ขนมเลือกไม่ได้เลยอยากได้อะไรโอเคป่ะ
อ๋อ ได้โอเค
เดี๋ยวเราเรียกบังมาเล่นนะครับทุกคนน่าสนุกมากเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทุกคนจะเป็นไงทุกคน
ดิ ทำอะไร
เรากำลังเตรียมลูกโป่งอยู่ทุกคนแต่ขอโทษด้วยผมเปียกไปหมดแล้ว
เอ้ยยังไม่ได้เล่นก็เปียกแล้วเหรอ
อืมโอ้โหทุกคนนี่เราเราใส่น้ำเฮลบูบอยด้วยทุกคน นี่เสื้อไปแน่นอนทุกคนใครโดนลูกนี้ เขาบอกว่าผู้ชายจะหล่อตอนที่เปียก
อืมเหรอว่าซกมก
ทุกคนครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่เราทำนะทุกคนนี่คือลูกโป่งน้ำที่เรามีเดี๋ยวเราจะเอาเข็มทิ่มเข็มอยู่ไหนเข็มสมมติว่าลูกนี้อย่างนี้นะฮะทุกคนผมก็จะตั้งบนหัวผมเคเปล่า
<laughs>
ตั้งหัวผมเสร็จปุ๊บอ่ะผมจะปิดตาอย่างนี้เดี๋ยวผมเริ่มคนแรกเลย
ดูดิเห็นแล้วว่าสีอะไรดิก็ไม่ดึงแล้ว
เออใช่
<laughs>
เดี๋ยวดาสลับพอผมดึงปุ๊บถ้าผมดึงถูกถูกสีผมก็โดนเปียกแต่ถ้าผมดึงผิดสีผมจะได้ขนมมานี่ปะนี่คือขนมที่ผมจะเลือกนะฮะ
โอ้โหปังเว้น
โอเคผมไม่เห็นนะครับตอนนี้ว่านี่คือสีอะไรชมพูหรือว่าฟ้าแต่ผมเดานะน่าจะเป็นฟ้าไม่ก็ชมพูสองอันนี้แหละ
เอาก็มีอยู่สองสี
เอาดามาอยู่ข้างหลังนี่
แล้วดินเห็นเหรอ
อ่ะดินเห็นนะ
ไอ้บ้านี่
ดินไม่เห็น
เห็นเลย
นี่ไม่เห็นดินเดาเอาดินได้ยินจากเสียงเดี๋ยวผมจะลองดึงดูนะครับทุกคนสามสองหนึ่ง ดึงครับ อ้าว อ้าว อ้าว
ถูกแล้วแหละใช่ไหม
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมคนต่อไปที่จะโดนคือดาครับโอ้ผมแค้นส่วนตัวนี้ ลูกโป่งลูกนี้คือสีอะไรวู้ทุกคนจับ
สีแดง
อ่า บังบอกแล้วว่าสีแดงอ่ะ
เอาร้อนนักจัง
อ่ะ <laughs> หนักจังได้จะเชื่อบังหรือได้จะเชื่อตัวเองเชื่อพี่ เชื่อพี่ไม่เคยผิดหวังดิบอกอย่างนี้แล้วกันลูกนี้ดาจะได้ขนมรางวัลหรือดาจะได้ความเปียกไปนับพร้อมกันครับสามสองหนึ่งไป
ได้ได้ดาวดึงถูกไหม
ถูกแล้วนี่สีชมพูเดินทางซ้าย โอเคคนต่อไปครับเดี๋ยวผมให้พี่สะใภ้ผมมาทุกคนมา
คนดีพระเจ้าคุ้มครอง บอกไว้ก่อนเลยเลือกแบบไหนไม่ให้เปียกวะ
ก็เลือกเลือกไม่ให้ถูกสีจับเลยครับ
น้อยอ่ะ
โอ้โหทุกคน ลูกนี้ เชื่อไปแน่นอนทุกคนใครโดนลูกนี้
นี่แค่ดุมดูนี่รู้เลยว่าสีอะไร
อ่าทุกคนพี่พี่ พี่ผมนะครับทุกคนเดี๋ยวเขาจะเลือกดูดาว่าสีนี้สีอะไร
สีเขียว
ดมกลิ่นนี่ก็รู้เลย
พยายามจะ
ไอไอน้ำสีแดงนั่นมันมีทั้งทั้งสีสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะบาง
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้
เอาที่เยอะๆหน่อยอ่ะ
เอาเปลี่ยนให้เอาบางจับ
อุ้ยอันนี้หนัก
พร้อมนะครับสามสองหนึ่งไปครับ โอ้ไม่โดนโอ้ไม่โดน ไอ้ไม่โดนวะ
คนดีพระเจ้าคุ้มครอง ไม่เห็นจะเปียกเลย
เอา
นี่นี่
โอเคครับทุกคนลูกโป่งนี้เป็นสีอะไรไอ้นี่ผมไม่ทราบนะครับทุกคนแต่ผมขอเดานะครับทุกคนว่าน่าจะเป็นสีฟ้าครับทุกคน
สีชมพู
เดี๋ยวพูด สาม สอง หนึ่ง
อันนี้หนัก อันนี้หนักสุด
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ขวด
โอ้ ทุกคน
แดงเตือกเลย
นี่ผมอยู่ใน
น้องเลือด เช็ดหน้า
เสื้อที่ชมพู
ดานี่มัน
เอาเสื้อลูก
มันเสื้อลูก นี่มันเสื้อลูกดาเอามาเช็ดไปแล้วแต่ซักออกไหมอ่ะสีนั่น ทำไม
น้ำหยด
ดาดารับผิดชอบนะนี่เสื้อลูกแม่ซื้อให้นะนี่
เหรอ แล้วเช็ดเยอะๆทำไมอ่ะ
ดินจะให้ดาโดนด่าไง ดินเครียดแล้วนะดินเครียดแล้วนะนี่เสื้อลูกเป็นงี้ใครรับผิดชอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดาเอาไปซักได้ดามีน้ำยาซักผ้า
ซักผ้าอะไร
น้ำยาซักผ้าโอริโอริ
อ๋อคือได้อย่าบอกนะอ๋อที่ว่าดังๆที่ว่าซักผ้าเด็กนั่นเนาะ
ใช่
ที่ว่าหอมๆนั่นเนาะที่ว่าผ้านุ่มๆนั่นเนาะเฮ้ยดินรู้ได้ยังไงเนี่ยเราไปลองซักกันดีกว่าว่าจะเป็นไงครับทุกคนไป
ใช่ ใช่
อยากเปลี่ยน
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโอริโอริเป็นออร์แกนิกคาโมไมล์ช่วยให้ผิวเด็กเนี่ยเบาสบายนะฮะลดการเกิดระคายเคืองผิวแพ้คันกลิ่นหอมละมุนสดชื่นช่วยลดกลิ่นอับชื้นขจัดคราบหมดจดแถมยังได้สัมผัสนุ่มพิเศษด้วย Extra Soft Fabric Technology ถนอมเส้นใยผ้านะฮะผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองจากสถาบันการทดสอบของประเทศญี่ปุ่นและผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเด็กโอริโอริเนี่ยกลิ่นหอมละมุนสดชื่นติดทนนานถึงเจ็ดวันช่วยให้ผ้ารีดง่ายไม่คืนตัวปราศจากห้าสารระคายเคืองผมจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ตรงนี้นะครับ เสื้อลูกๆผมที่เอาไปเช็ดหัวเมื่อกี้แห้งแล้วนะครับผ้านุ่มมากแถมยังหอมมากๆอีกด้วยไหนนะดมนะ อืมหอมชื่นใจมากๆผมผมว่าแบบใช้ได้ทั้งครอบครัวเหมาะมากๆเนี่ยดูนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มนี่น้ำยาซักผ้านะฮะหอมมากๆแล้วก็นุ่มมากๆคลิปนี้สนุกมากๆนะครับลองเอาเกมพวกนี้ไปเล่นดูนะครับกับเพื่อนๆหรือกับครอบครัวก็ได้มันมากๆแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับ
<laughs> โชคดีครับ
หอมไหมเสื้อหอมไหมเสื้อหอมไหม เสื้อหอม <laughs> บายบายจบจบคลิปจบคลิปจบ
จุ๊บ